มีจังไร อยู่บ้านไหนล่ะนั่ง
ต้องการสถานที่พักผ่อนแบบนี้
มาดูนี่นะอาจารย์ เสียบวะ <laughs> อากาศกำลังดีเนาะ
เออถ้าจะลงน้ำต้องใส่อันนี้ด้วยใช่ไหม เออ อืม
มาแล้วบ่
เออ
มาแล้วบ่
เริ่มเดินทาง
ลงมา
อาจารย์ศิริเกียรติ
ครับผม
เดี๋ยวเรียนสายท่านประยุทธ์สิริพานิช
ที่การก่อขึ้นมาให้อัน ทางอันอีหยังอะ
แม่
บอเราเป็นนายสร้าง
แต่ว่าเขาจะติดกล่องอยู่ไสดอกหมู่บ้านถ้าเฮาจัดโตนางเพิ่งนั่งเห็นเด้ จนถ้าบ่มีลูกค้ามา
กล้ามาบ่อะไรนะ
มา เพิ่นมา
บัตรเขาหามาให้แล้วบัตรถ้าว่ามันบ่ถือแบบ
ทั้งเลี้ยงร้านทั้งขายของ
คำสั่งคือเขาบอกว่ามันไม่มีแบบมาตรฐานครับ มันมีแบบที่ไปต่อภาษีไม่ได้ ที่ให้กรมเจ้าท่าออกให้เหมือนทุกปีครับ
อ๋อ
เพราะว่าทุกปีผมไปต่อก็ไปทำเรื่อง ก็ไม่มีอะไรเอาเอกสารตัวเดิมกับบัตรประชาชน เอกสารบัตรประชาชนไปต่อก็ได้มาครับ
แล้วครั้งนี้แหละฮะ
ครั้งนี้ว่าให้ผมหาวิศวะทำแบบทำแปลนไปเขาบอกว่ามันไม่ถูกให้ทำมาไม่ถูกถึงจะต่อให้อย่างนี้ครับ
ครับ
แต่ถ้าแต่ละคนถ้าจะให้ทำแบบแปลนเนี่ยหมดประมาณคนละ25,000ถึง30,000
ต่อแพต่อแพ
ครับต่อแต่เจ้าครับต่อเจ้าครับผม
แล้วเราไหวไหมครับหรือยังไง
มันไม่ไหวแล้วครับเพราะตอนนี้ก็ ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีโควิดอะไรมาก็ วันละประมาณ4-5 แพก็แพละประมาณ300-400อย่างนี้ครับ เพราะทุกวันนี้ก็พวกผมก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็หากินไปวันๆครับ คือถ้าปิดพวกผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ขายก็ไม่รู้ว่าเอาจะเอาเงินใดมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกินค่าน้ำค่าไฟครับ
นั่นครับ
ผมก็เดี๋ยวนี้ผมประสานไปทางท่านประยุทธ์สิริพานิชซึ่ง ท่านสนิทกับรัฐมนตรีอิทธิรัตน์ รัตนเศรษฐ์นะครับ คือผมเรียกแต่รัฐมนตรีแบงค์ ทีนี้ท่านก็รัฐมนตรีแบงค์เนี่ยเขาก็ประสานมาทาง เจ้าท่าผอ.เจ้าท่าที่อุบล ผมก็ไม่ทราบว่าเขาคุยกันยังไงบ้าง ผมก็อยากจะทราบ คำตอบของเขาเหมือนกันอยากทราบข้อมูลว่า เขาจะ ให้พี่น้องของผมเนี่ยขายของได้ยังไง ซึ่งการค้าการขายที่นี่เขาไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งมาขาย เขาขายมาตั้งเป็น10 ปีแล้ว แล้วทีนี้ช่วงนี้เนี่ย ก็เพิ่งจะได้เริ่มขายโควิดเขาก็มีปัญหามาตลอด เขาก็ไม่ได้ขาย เขาก็ทำตามนโยบายรัฐบาลมาตลอด จะให้เขาเสียตังค์ปีนึงเขาเสียปีละ 3,000 กว่าบาทเขาก็เสีย และปีนี้จะมาเก็บเพิ่ม แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนเขาขายวันหนึ่งเขาขายได้ไม่กี่ตังค์ นะก็น่าสงสารแม่ค้าอยู่ ทีนี้ ที่บ้านเขาก็ไม่มีอาชีพอะไร นอกจากว่าเขามาทำอาชีพค้าขายที่นี่นะครับ ก็มาสร้างความเดือดร้อนให้กับแม่ค้า ประการแรก ประการที่สองถ้าจะมาเก็บเงินเพิ่มกับแม่ค้านี่ ผมเชื่อว่าแม่ค้าคงจะไม่มีเงินให้ เพราะว่าทุกคนก็มีอาชีพอยู่กับตรงนี้ นาก็ไม่ได้ทำเขาจะไปหาอะไรมาให้นะครับ